จุดหมายปลายทางคือเกาะนกนะครับ พร้อมอันนี้แค่ถุงเดียวนะอีกถุง สวัสดีครับสวัสดีวันอังคารนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะ ใช้คายัก คีบมอเตอร์ไกด์นะครับวิ่งเข้าเกาะนกระยะทางประมาณ เก้าถึงสิบ กิโลนะครับ ระยะทางสักประมาณ เก้าถึงสิบ กิโล วันนี้นะครับเราจะคลื่นค่อนข้างเบานะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบมอเตอร์ไกด์บนเรือเลยนะครับ นี่ครับ ผมขอล็อกมอเตอร์ไกด์ก่อน ใช้มอเตอร์ไกด์ตรงกลางเดี๋ยวมาดูกันนะครับความเสถียร ครับน้ำมันก็จะดูตรงกลางเลยนะครับเพราะว่ามอเตอร์ไกด์อยู่ประมาณนั้น เราก็ มอเตอร์ไกด์ก็ปล่อยเลยนะครับ จุดหมายปลายทางคือเกาะนกนะครับ ไปครับวันนี้ครับ อ่า ก็ถือว่าเร็วในระดับหนึ่งครับไม่ไม่เร็วมากครับ ถึงประมาณถึง ครึ่งทางแล้วครับประมาณห้ากิโลครับออกมาจาก เอ่อแหลมฉบังนะครับผม เดี๋ยวเราจะไกด์ไปด้วยแล้วก็จะกินข้าวไปด้วยนะครับ ซึ่งจะเหลืออีกประมาณสักสามกิโลหรือสี่กิโลครับเกาะนกอยู่ข้างหน้านะครับ มาถึงตรงเรือใหญ่จอดแล้วนะครับ ไกลพอสมควรนะครับเก้าถึงสิบกิโลก็ไปเรื่อยๆผมไม่รีบครับ เราประหยัดแบตไว้ใช้ตอนกลางคืนครับเราจะตกหมึกกลางคืนเราจะไล่ตกหมึกกลางคืนครับ นะครับอัปเดตสถานการณ์คือมีคลื่นลมขึ้นมาหน่อยๆแล้วนะครับ โอเคไปกันต่อครับอัปเดตสถานการณ์ต่อนะครับ เราจะเข้าสู่เกาะนกแล้วนะครับอีกประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตรนะครับ นะครับ เราออกเดินทางเวลาสัก สิบโมงพอดีมาถึงนี่ก็จะประมาณห้าโมงเที่ยงอ่ะพูดง่ายๆห้าโมงห้าสิบหกครับ เที่ยงวันพอดีสองชั่วโมงวิ่งมาขนาดสิบ ระยะทางประมาณสิบกิโลเพราะว่าผมไกด์ไม่เรื่อยผมไม่ได้รีบครับผมไม่ได้แบบ ต้องดันไกด์มาแรงเรื่อยๆผมก็ลอยมาเรื่อยครับไม่รีบครับ นี่นะครับจะเข้าสู่เกาะนกแล้วนะครับ นะครับตะเลงก็ตกปลาอยู่นู่นครับนะครับบรรยากาศโคตรดีนะครับ แต่วันนี้คลื่นก็โอเคนะครับเข้ามาใกล้ฝั่งก็ถือว่าดีขึ้นครับ แนวปะการังนะครับเดี๋ยวเราต้องเอามอเตอร์ไกด์ขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ถึงแนวปะการังแล้ว น้ำเราต้องดูน้ำขนาดว่าเขาเขาลึกไหมนะ เพราะว่าเดี๋ยว มอเตอร์ไกด์เราจะชนนะครับถ้าเข้าแปะฝาหาด วันนี้ก็ห้าโมงห้าสิบเจ็ดละโอเคถือว่าโอเคสำเร็จครับทริปนี้มาถึง ก็มาลุ้นกันอีกทีว่า เราจะมาตกหมึกหนึ่งคืนเลยนะครับเราจะนอนนี่ เรามาดูกันอีกที คืนนี้และเช้านี้นะครับว่าจะมีหมึกไหมมีปลาไหม แล้วก็ จะกลับพรุ่งนี้เช้านะครับนี่ขอนอนนี่นะครับหนึ่งคืนสวัสดีครับเกาะนกมาถึงแล้วครับทีนี้ เรามาถึงเกาะนกแล้วนะครับผมโอ้ เขาสร้างแคมป์แบบ นึกว่าผู้ลี้ภัยอยู่ข้างบนนะมีครบทุกอย่างครับ <laughs> มีผ้าใบมีเต็นท์มีอะไรนะครับ นะครับน้ำค่อนข้างตื้นแล้วนะครับ น้ำตื้นแล้ว เราน่าจะได้จอดนอน ตรงนู้นนะ ตรงนู้นนะครับ โอ้โหน้ำโคตรใสเลยนะครับ เกาะนกเปลี่ยนไปมากเลย ขึ้นไหนนะ โอ้เขาตีเซิร์ฟอยู่เนี่ย โอ้ย ถึงแล้วนะครับเกาะนกถึงแล้ว นะครับ
ตายรอบก่อนจะ
สองชั่วโมงครับ
ชนะตั้งหลายรอบ
ผมเรือผมไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยครับ ครับถึงแล้วนะครับเกาะนกครับ นี่นะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นฝั่งนะครับเอาของไปเก็บก่อนนะครับ นะครับบรรยากาศเกาะนกครับ ไป นะครับ <laughs> ป๋าบอกว่าห้าหกโลแล้ว
ห้าโลเป็นไงป๋าล่อห้าโลแล้ว
เป็นไงนะ แน่นอนเลยดีว่า
ต้องได้โทรไปคุยกับตาต้นมาอยู่ตาต้นบอก ถ้า ตี เหมือนเดิมแล้วก็จับตามเวิร์กตามอะไรเนี่ยค่อยๆตีไป
บรรยากาศนะครับเกาะนก เมื่อคืน
เอากินปลาก่อนดีกว่า
โคตรเสียว
นั่งพักกาแฟ
นั่งพักก่อนนะใครจะไปก่อนก็ไปเลยมาครับวันนี้เรามาตกหมึกกันนะครับ เพิ่งจะได้หมึกตัวแรกไปนะครับผมนี่ ตกหมึกเกาะนกครับ เรือไหลเร็วมากเลยเมื่อกี้ผมยังอยู่หน้าหาดจะไหลลงมานี่ละ เดี๋ยวผมขอขึ้นไปใหม่ก่อน ได้มันแรง มาครับทุกคน ลองตีดูนะครับ ครับนะครับ ต้องเลี้ยว โดนโดนโดนนะครับ โดน ที่สองตัวที่สองมาแล้วนะครับเปิดกระเป๋า เกาะนกนะครับ นะครับหมึกเกาะนกนะครับ ใส่เป้งๆนะ สองตัว มาแต่หัววันแล้วได้สองตัวแล้วนะครับ โดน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  โดนครับโดน โดนอีกแล้วครับ ไม้สามนะครับ โดนนะครับ สามไม้ติดนะครับ ตัวนี้ต้องตักนะครับ ต้องตักนะครับ ตัวเดียวนะครับ มันจะทุลักทุเลทุลัก โอ้ยไหลเร็ว เรือไหลเร็วมากเลยนะ เอ้ย สี นี่นะครับทุกคนนี่แหละครับเขาเรียกหมึกไซโลครับหมึกไซดันโลครับนี่แหละครับ ไซดันโลครับ นะครับ ครับหัวโผล่เลยนะครับ โดนโดน โดนนะทุกคนโดนนะครับ ตัวไม่ใหญ่มากครับ ประมาณน่าจะสองสาม ยกเลย ไซส์นี้เราจะยกเลยครับครับหมึก ครับหมึก ตัวเป้งเลยตัวสวยๆนะครับ ขอใส่ถุงไว้ก่อนนะครับ โดนครับแบตจะหมดหรือเปล่า
ก็ดูกองมันลอยตีตกตีไหล
เดี๋ยวเราจะล้างหมึกตอนเช้าก่อนนะครับ หมึกมันดำเลย ไม่ล้างไม่ได้มันดำ นะครับเดี๋ยวเราทำการล้างหมึก <coughs> อ้าวถุงขาดหามเงย นะครับเดี๋ยวเราล้างหมึกก่อน หมึกน่าจะไม่กี่ตัว หมึกหอมอันนี้แค่ถุงเดียวนะอีกถุงหนึ่งยังอยู่ในนู้นครับ เดี๋ยวทำการล้างก่อน อันนี้ไซส์ไซส์เล็ก ตัวเล็กหน่อยอันนี้ นะครับไซส์ ไซส์ใหญ่ของเราตรงนี้ เบิ่มเทิมเลย มาล้างหน่อย นะครับเทียบให้ดู เดี๋ยวเราจะ ต้มกาแฟตอนเช้านะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วครับวันนี้ เราอยู่สองวัน สามวันหนึ่ง สามวันสองคืนนะครับ อาหารเช้าแล้วก็กาแฟแล้วขนมปังนิดหน่อยนะครับ อันนี้จะไม่ทำอะไรเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับครับกินกาแฟกันเสร็จครับ นกนะครับ แล้วก็เตรียมตรงอุปกรณ์อุปกรณ์ไว้นะครับ เดี๋ยวเราเก็บของกลับกันนะครับ บรรยากาศเกาะนกครับหนาวครับตอนเช้า
เออ อักเหล ใส่กระเป๋าน้ำมา กดคลิปก่อน
ของขึ้นเรือ เอามาใส่ตรงนี้ดีกว่า
ไหน ได้เหรอ
ใช่
เอาดี
ไม่งั้นมันหนักหัวเอากระเท้านี่ไปใส่นู่น อันนี้เอามาวางไว้ตรงเนี้ยหน้าน้ำบอกแล้ว
ๆอ๋อเออใช่เออใช่เออใช่
เออ สีแดงน้อยไปข้างหน้า
เอา เอา
เอามาแจ่มมาก
โอ้ยมันก็ไม่ต่างกันหรอก
เรากลับกันแล้ว ให้ผ่านไปด้วยดีทริปนี้ น้ำค่อนข้างใสกิ๊กเลย เดี๋ยวกลับหัวเรือแล้วนะครับ ระยะทางสิบกิโล ใช้เวลาพักใหญ่ๆครับกว่าจะถึงฝั่ง ไม่เป็นไร โอ้ย เดี๋ยวเราไปแต่งมอเตอร์ไกด์อยู่ตรง นู้นอีกนะครับ กลางน้ำหน่อย เดี๋ยวจะเข้าตื้นก่อน ล็อกมอเตอร์ไกด์ก่อนครับ ไป ไปนะครับทุกคนบ๊ายบายเกาะนกนะครับ หมดพอดี ตรงสันกันเขื่อนครับก็คือพายมาอยู่ประมาณสองกิโลครับ ขึ้นฝั่งแล้วนะครับสักประมาณห้าร้อยเมตรครับ ไม่จะ จบทริปสามวันสองคืนเกาะนกครับ ผลประกอบการก็ ประมาณ เก้าจุดหก กิโลครับผมหมึกนะครับ ใช้แบต ร้อยแอมป์ไปกับหรือว่าได้สบายครับถ้าผมใส่เกียร์สามเกียร์สี่แต่ว่าผมใส่เกียร์ห้า ยาวๆเลยมันก็เลยแบตหมด <laughs> ไม่ผมทำคอนเทนต์แบตเตอรี่อยู่ ก็เลยพายเอา เออ มันตัดเรือ ตอนแรกผมร้อนไปสองลำแล้วมันมาลำใหม่อย่างเร็วเลย
วิ่งมาหากลัวไม่ทันคนไม่ลากให้อยู่
เออ ผมก็จำสุดเลย นี่พ้นมาพอดี แบตหมดตรงแนวกันคลื่นพอดีผมไกด์มา
ได้ได้ได้
ได้อยู่ครับ ระยะทาง สอง กิโลที่ปลอดภัย จบทริปนะครับ โอ้บรอกันเลยแบตหมดเนาะ ผมอัดเกียร์ห้ามาตั้งแต่เรือใหญ่นะมาหมดอยู่นี่
อะไรวะ
เรือใหญ่ก็เยอะจัดวิ่งวนไปวนมารอสองลำอ่ะ
ผมบอกแล้วแบตน้ำมันไม่ถึง
ถึงผมไปเช็คแอมมันถึงอยู่แต่ว่า
มันถึงได้ยังไงของผมร้อยแอมป์ผมนี่ผมยังเหลืออีกนี่นี่
เหรอน้าไม่ไปรับผมเนี่ยโอ้ตายตาย
ผมก็นึกว่าจะ ได้แบตเหลือ
พายมาทีนี้พายหนีเรือใหญ่อีก เรือบีบแต่อีก นะครับจบทริปสามวันสองคืนเกาะนกครับผมบายบายแล้วเจอกันครับขนของกันครับทุกคน โอ้
ทำไมต้องจอดตกตกปลาอยู่เนี่ย
ไม่ได้จอดแล้ว
นี่ขนาดไปบนเกาะไม่ได้ใช้แบตเลยนะ นะไม่ได้ใช้แบตเลยนะผมวิ่งรอบก่อนสามสี่รอบนะแบต
รอ